สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำคืนวันจันทร์ที่ 9 มกราคม 2555 ครับ
ค่ะวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะคะตรงกับวันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2555 นะคะหลายหน่วยงานค่ะเตรียมจัดกิจกรรมแล้วนะคะเพื่อที่จะให้เด็กๆได้รับความสนุกสนานพร้อมสาระดีๆค่ะผู้ปกครองนะคะสามารถพาบุตรหลานของท่านไปร่วมงานยังสถานที่ใกล้บ้านหรือสถานที่ต่างๆได้ดังนี้นะคะก็คือทางด้านขององค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีค่ะมีการจัดกิจกรรมตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกานะคะณศูนย์ปฏิบัติราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี 3 แยกคลองทรายชมมินิคอนเสิร์ตกับ2ศิลปินน้องมาร์คและน้องมินนะคะพร้อมทั้งร่วมสนุกกับกิจกรรมและลุ้นรับของรางวัลรับชมการแสดงและศึกษาเรียนรู้แนวทฤษฎีปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีอาหารและเครื่องดื่มฟรีตลอดงานหรือสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดจาก CTV ได้นะคะทางรายการที่ 12 ค่ะ
ครับเทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์นะครับจัดกิจกรรมตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาพบกับกิจกรรมต่างๆมากมายภายในงานครับติดตามชมการถ่ายทอดสดจาก CTV ทางรายการที่ 21 ครับ
ค่ะและเทศบาลเมืองจันทบุรีนะคะได้จัดกิจกรรมนะคะตั้งแต่เวลา 15:30 น.ถึง 19 น.ค่ะณ ลานอเนกประสงค์หน้าธนาคารกรุงเทพสาขาถนนท่าแฉลบและขอให้ผู้ปกครองนะคะเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ให้เด็กติดต่อไว้นะคะเพราะอาจจะพลัดหลงกับผู้ปกครองได้ค่ะ
ครับที่หอสมุดแห่งชาติรัชมังคลาภิเษกจันทบุรีนะครับเริ่มจากกิจกรรมตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปครับสำหรับหน่วยงานร้านค้าหรือผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินและสิ่งของได้ที่หอสมุดแห่งชาตินะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 039 321 211 ต่อ 17 ครับ
ค่ะเทศบาลเมืองท่าช้างนะคะจัดกิจกรรมตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติเทศบาลเมืองท่าช้างค่ะโดยมีกิจกรรมการแสดงจากหน่วยงานต่างๆการละเล่นการแจกของขวัญและของรางวัลต่างๆมากมายเลยค่ะเพื่อมอบความสุขความสนุกสนานให้กับเด็กๆค่ะ
ครับสำหรับที่กศน.อำเภอเมืองจันทบุรีครับจัดกิจกรรมตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาณห้องสมุดประชาชนจังหวัดจันทบุรีข้างศาลหลักเมืองนะครับในงานจะได้พบกับการแสดงบนเวทีเกมชิงรางวัลและกิจกรรมต่างๆมากมายฟรีตลอดทั้งงานครับ
ค่ะและองค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลานะคะก็ได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติขึ้นเช่นกันค่ะตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกานะคะณสนามโรงเรียนวัดพลับพลาค่ะชมการแสดงบนเวทีการแข่งขันตอบปัญหาและกิจกรรมต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ ค่ะและช่วงนี้มาสำหรับในเรื่องของข่าวแรกสำหรับวันนี้นะคะทางด้านคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองจันทบุรีนะคะได้มอบของเล่นและตุ๊กตาสนับสนุนการจัดงานวันเด็กแห่งชาติค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานายจักรเพชรจิตงามสุจริตนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีพร้อมด้วยนายประวุฒิจิตงามสุจริตรองนายกเทศมนตรีและคณะผู้บริหารร่วมมอบของเล่นและตุ๊กตาสนับสนุนการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2555 ณ สถานรับเลี้ยงเด็กประถมวัยกองทัพเรือ 13 ค่ายตากสิน องค์การสหพันธ์เพื่อสวัสดิการเด็กระหว่างประเทศแห่งสหประชาชาติให้เป็นวันเด็กแห่งชาติสากลตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2498 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันและวันเด็กแห่งชาติในปีนี้กำหนดให้เป็นวันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2555 คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองจันทบุรีเล็งเห็นถึงความสำคัญดังกล่าวจึงจัดกิจกรรมในวันเด็กแห่งชาติให้แก่เด็กเยาวชนและนักเรียนในเขตเทศบาลโดยนายจักรเพชรจิตงามสุจริตนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารร่วมมอบของขวัญสนับสนุนการจัดงานวันเด็กแห่งชาติให้แก่สถานรับเลี้ยงเด็กประถมวัยกองทัพเรือ 13 ค่ายตากสินโดยมีนาวาโทธงฉานบุญราเทพผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 2 หัวหน้าผ่านศึกเขตจันทบุรีและคณะครูสถานรับเลี้ยงเด็กรับมอบของดังกล่าว โดยสถานรับเลี้ยงเด็กประถมวัยกองทัพเรือ 13 ค่ายตากสินจะนำของเล่นของขวัญที่ได้รับจากเทศบาลไปจัดงานวันเด็กแห่งชาติปี 2555 ในวันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2555 เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ โรงพละศึกษาค่ายตากสิน ทั้งนี้เทศบาลเมืองจันทบุรีจึงขอเชิญชวนผู้ปกครองนำลูกหลานมาร่วมกิจกรรมและรับของขวัญพร้อมรับประทานอาหารฟรีในวันเด็กแห่งชาติปี 2555 ในวันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2555 เวลา 15:30 น.ถึง 19 น.ณ ลานอเนกประสงค์หน้าธนาคารกรุงเทพสาขาถนนท่าแฉลบและขอให้ผู้ปกครองเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ให้เด็กติดต่อไว้เพราะอาจพลัดหลงกับผู้ปกครองได้ค่ะ